ระวังถ้าหมักมูลวัวไม่ได้ที่ แหนแดงดีๆ อาจเป็นแหนเน่า
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเยี่ยมฟาร์มของคุณนิดนะคะ เราก็มาช่วยดู ว่าวิธีการเพาะเลี้ยงหรือการจัดสภาพฟาร์มเป็นยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือเนี่ยก็คือเอาซันแลนใส่หนาจนเกินไปเนาะคือซันแลนเนี่ยชั้นเดียวไม่พอใส่2ชั้นอีก แล้วก็ยังมีไวนิลอีก ซึ่งจริงๆแล้วฤดูกาลเนี้ยเป็นฤดูฝนนะคะ แนะนำว่าควรจะเอาซันแลนออกเพื่อให้แหนได้รับแสงนะคะ แล้วก็ต่อให้เป็นฤดูร้อนก็ซันแลนเนี่ยควรเอาแค่ชั้นเดียวพอ แต่อันนี้ก็คือ2ชั้นเนาะทีนี้เรามาดูเอฟเฟกต์จากการที่ แหนไม่โดนแดดนะคะ เรามาดู อันนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็คือลักษณะแหนเนี่ยจะต้นเล็กมากๆ เล็กก็ไม่แข็งแรงพอดีเอามือเอื้อมไปจับดูไม่ได้ว่ารากเขาเป็นยังไง แต่ว่ามั่นใจนะคะว่าถ้าอยู่ในร่มสภาพแบบนี้รากจะต้องแบบ ไม่แข็งแรงแน่นอนนะคะ เป็นทั้งสองกระชังเลยอยู่ตรงนี้นะคะ สองกระชังแล้วก็ มาอยู่ตรงนี้ก็ จะสังเกตพอดีกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะมันค่อนข้างเล็กไป แต่ว่าสังเกตด้วยตานะคะ ทางมุมทางนี้จะโดนแดดมากกว่า ดอกจะใหญ่กว่านะคะ ก็คือเห็นชัดว่าถ้าโดนแสงแล้วจะได้แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เลี้ยงใส่กะละมังนะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า ใส่กะละมังเนี่ยดอกจะใหญ่กว่าที่อยู่ในสแลนแบบนี้ค่ะเนี่ยดอกจะค่อนข้างใหญ่กว่านะ ก็คือตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะแต่ทีนี้ว่า ด้วยความว่าแหนเขาไม่ค่อยแข็งแรงเนาะก็เลยเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ แต่ต่อให้ใหญ่กว่าก็ยังถือว่าเล็กกว่าเกณฑ์อยู่ค่ะ แน่นแล้วไม่ได้เอาขยายออกเขาไม่มีพื้นที่ขยาย แต่นี่สังเกตเห็นชัดว่ารากไม่แข็งแรงเลย รากไม่แข็งแรงเลยนะก็เนี่ยจะมาแนะวิธี การเพาะเลี้ยงให้ถูกวิธีเพื่อที่จะ แหนจะได้โตเร็วขายได้เร็วเนาะ จะประมาณอย่างนี้ ประมาณแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ จะมาเห็นคุณนิดคะ คุณนิดมาดูตรงนี้หน่อยทำไมไอ้กะละมังนี้กับกะละมังนี้มันถึงต่างกัน <laughs>
อืม
เป็นไง
น่าจะปริมาณปุ๋ยน่าจะต่างกันแล้วก็
น่าจะ
น้ำต่างกันด้วย
ใช่ไหมเพราะว่าอยู่ในที่เดียวกันกะละมังติดกันเลยแสงก็แบบเดียวกันถูกไหม เห็นไหมเนี่ยถ้าเราเห็นอย่างนี้นะก็จะทำให้ เราเห็นชัดเลยว่า มันมีความแตกต่างคือต้องให้สังเกตใช่ไหม เนี่ยค่ะจะเห็นเป็นฟอง เนี่ยเป็นฟองเห็นไหมคะว่ามันจะมีส่วนที่เน่าเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยมันจะเน่าคือตัวเนี้ยเกิดจากน้ำหมักปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวที่ไม่ได้ย่อยสลายสมบูรณ์ซึ่งมีก๊าซมีเทนมีอะไรอยู่แล้วก็จะทำให้ ถ้าเป็นชาวบ้านเราเขาจะเรียกว่ามันเค็มใช่ไหม
อืม
มันเค็มคือปุ๋ยมันเค็มแต่จริงๆก็คือเขาเกิดความร้อนแล้วก็จะสีเหลือง
ค่ะ
เนี่ยเขามันเป็นก๊าซมีเทนอยู่
คล้ายๆเราเอามาบ่มตรงนี้
อะไรนะคะ
คล้ายๆเราเอามาบ่มตรงนี้ ก๊าซมันก็เลยขึ้น
มันขึ้นอยู่ที่ว่าเวลาเราซื้อปุ๋ยเนาะเพราะว่าที่บ้านก็เคยเจอเหมือนกันคือใช้ตลอดแล้วก็ไม่เป็น ไม่ได้เป็นอะไรแต่พอมาบางรุ่นก็คือเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ย่อยสลายเลยซึ่งมันก็ทำเกิดฟองแบบนี้แหละสรุปก็คือให้เราสังเกตว่าถ้าเราหมักน้ำขี้วัวเนาะ ให้ดูว่ามันยังมีฟองอยู่ไหมถ้ายังมีก็คือต้องเติมน้ำเปล่านะเติมน้ำเปล่าเข้าไปแล้วก็รอให้เขาย่อย สลายให้ดีก่อนแล้วค่อยเอามาเพราะว่าจะได้ไม่เกิดเอฟเฟกต์แบบนี้คือวิธีแก้นะคะเป็นฟองๆแบบนี้ต้องเปลี่ยนน้ำเลย
จ้ะ
<laughs> เปลี่ยนน้ำเลยไม่งั้นเขาจะตายเขาจะตายไปเลยเนี่ยฟองทั้งนั้นเลยแบบนี้เนาะ
อือฮึ
เนี่ยเห็นไหมฟองทั้งนั้นเลยไปรอพวกนี้มันจะฟื้นช้าเดี๋ยวยังไงไปเอาของครูกันมาขยายดีกว่า ง่ายกว่ากันเยอะเดี๋ยวแบ่งมาให้สักหน่อย
อืม ค่ะ
เพราะว่ากว่ามันจะฟื้นเนี่ยมันกินเวลาไปอีกนานมากเลยเนี่ย ถ้าเรามัวแต่รออนุบาลกว่าที่ว่ามันจะโตมันจะฟื้นเนี่ยกับไอ้ที่เอาพันธุ์งามๆอ่ะต้นงามๆต้นแข็งแรงเนี่ยลองเอามาทดลองเลี้ยงด้วยกันเลยเพราะว่าจริงๆชุดเนี้ยเราได้มาพร้อมกันไงถูกวะ
ใช่ค่ะ
พร้อมกันอันนั้นจนแก่แล้วอ่ะ จนแก่จนได้ขายแล้วอันนี้ยังชะงักอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
เออ ยังไม่ไปไหนเลย
เพราะว่าจริงๆต้นทุนเรื่องเวลาเราสำคัญมากเราจะต้องบริหารจัดการยังไงก็ได้ให้มันเร็วอะของเขามีต้นพืชต้นอะไรที่เป็นสินค้าเกษตรที่จะขายได้เลยเขาไม่รู้ <laughs> คือเขาไม่รู้เดี๋ยวยังไงซะก็คือพวกสินค้าเกษตรพวกอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือ มันขายได้
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมร่มรื่นมากเลย
อ่า
อยากจะบอกอะไรผู้ชมบ้าง เขินกล้องอายกล้อง
ไม่รู้จะบอกอะไร
ไม่รู้จะบอกอะไร
ค่ะหาวิธีปรับปรุงให้มันเจริญงอกงามก่อน
ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าเราพลาดตรงไหนเนาะ
ตอนนี้ ค่ะค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
รู้ว่าเราพลาดตรงไหนแล้วโอเคได้ค่ะ